ชิกท่านใดขัดข้องหรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ เชิญครับเทวริ
ท่านประธานครับ เราเองก็ได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัตินะครับตั้งแต่งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เรื่องของร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งคสช.โดยใช้กรรมาธิการเต็มสภาไปแล้วผมเห็นว่า ร่างพระราชบัญญัติกับออกเสียงประชามติครั้งนี้นะครับเป็นร่างที่มันไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับแล้วก็เราเองก็น่าจะได้ศึกษากันมาตั้งแต่กระบวนการที่เข้ามาใน ชั้นสสแล้วนะครับผมคิดว่าควรจะเสนอนะครับตามข้อบังคับที่13123นะครับก็คือพิจารณาแบบเต็มสภาไปเลยนะครับเพราะว่าเพื่อให้แล้วเสร็จให้หนึ่งก็คือทันท่วงทีให้มีการจัดทำเรื่องของการ ออกเสียงสสนะครับออกเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งจะเกิดขึ้นในต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าและให้เพื่อให้ประชาชนเนี่ยฮะได้รู้กฎกติกาเพื่อจะได้ รู้ว่าในการจะลงเสียงประชามติครั้งต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับจะได้ในช่วงเวลานั้นนะฮะจะได้มีประชาชนได้รู้กฎกติกานะครับขออนุญาตเสนอเป็น ยติว่า ตั้งกรรมาธิการเต็มสภาครับ
ขอบคุณครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองครบไหมครับ นะฮะ ผู้รับรองถูกต้องครับ ครับท่านผู้จันทร์ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภากับผมพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายครับ เรามีเวลาท่านเลขาเรามีเวลาพิจารณาเรื่องนี้นานแค่ไหนครับแต่ต้อง
เชิญครับท่านเลขา อ๋อ60 วันครับ
ยังมีเวลานะครับท่านประธานผมว่า เราจะต้องดูรายละเอียด พอสมควรในการตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณานะผมเห็นว่าเหมาะสมแล้วครับผมขอบคุณครับ
ครับ ท่านณรงค์กฎครับเชิญครับ
กลับเรียนท่านประธานครับ เมื่อสักครู่ที่มีท่านวุฒิสมาชิกผู้ทรงเกียรติเสนอให้ตั้งกรรมาธิการแล้วเสียง ที่ยกมือก็เสียงเยอะเกือบเต็มแล้ว ในเมื่อยกมือเกือบเต็มแล้วก็คงแล้วก็เรายังมีเวลาอยู่เนี่ยนะคะคงขอให้ยืนตามที่มีการ ยกมือเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นเสียงส่วนมาก แล้วนะครับว่าให้มีตั้งกรรมาธิการแล้วก็พิจารณา60 วันครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านเทวฤทธิ์ครับ
เรียนท่านประธานครับผมเทวฤทธิ์มณีฉายนะครับสมาชิกวุฒิสภานะครับ60 วันนะครับมันจะอยู่ในภาวะที่ก้ำกึ่งมากเลยครับเพราะว่าสมัยประชุมจะเสร็จภายใน30 ตุลาใช่ไหมครับผมเกรงว่าถ้าเกิดไม่ทันสมัยประชุมนี้นะฮะเกรงว่าจะไม่ทันการเลือก นายกอบจ.ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ในต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับขออนุญาตโปรดเรียนผ่านท่านสภาแล้วเรียนผ่านท่านเพื่อนสมาชิกทุกท่านพิจารณาด้วยครับ
ขอมติดีกว่ามั้ง ครับคุณธรรมนิตไม่ถอนนะครับถ้าไม่ถอนก็ ต้องขอมติ ครับ ได้ครับ ครับขอตรวจสอบองค์ประชุมครับ ใครยังไม่ได้แสดงตนครับ
กิติศักดิ์ หมื่นศรี 011 แสดงตนด้วยวาจาครับ
ยังมีอีกไหมครับ ยังมีไหมครับ ผู้ที่ยังไม่ได้แสดงตน ครับถ้าครบถ้วนแล้วขอเชิญเจ้าที่ แสดงผลครับ มีผู้ ตอนนี้จำนวนผู้เข้าประชุม185บวก1เป็น186ท่านครับ ครบ องค์ประชุมแล้วนะครับ ตอนนี้ผม เจ้าที่ทำเสร็จหรือยังครับ สมาชิกท่านใด เห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมการ ให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญให้กดปุ่มเห็นด้วย สมาชิกท่านใดเห็นชอบ ให้ตั้งคณะกรรมาธิการเต็มสภา ให้กดปุ่มไม่เห็นด้วย สมาชิกท่านใดประสงค์จะงดออกเสียงให้กดปุ่มงดออกเสียง ครับ ทวนอีกครั้งนะครับสมาชิกท่านใดเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญให้กดปุ่มเห็นด้วย สมาชิกท่านใดเห็นชอบให้ตั้ง คณะกรรมาธิการเต็มสภาให้กดปุ่มไม่เห็นด้วย และสมาชิกท่านใดประสงค์จะงดออกเสียงให้กดปุ่มงดออกเสียงครับเชิญครับ
กิตติศักดิ์หมื่นศรี011เห็นด้วยครับ
ครับทุกท่าน กดปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเชิญเจ้าที่แสดงผลครับ ครับจำนวนผู้ลงมติ186คนบวก1เป็น187เห็นด้วย146บวก1เป็น147ไม่เห็นด้วย34งดออกเสียง6ไม่ลงคะแนนเสียง0ครับเป็นอันว่า มีสมาชิก นะครับ เห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ มีมติให้ชอบเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวน25ท่าน นะครับ เพราะนั้นเนี่ย โดยที่ข้อบังคับข้อ 83 วรรค 2 กำหนดว่าในการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ให้คณะรัฐมนตรีเสนอรายชื่อได้ไม่เกิน1 ใน 5 ของจำนวนคณะกรรมาธิการทั้งหมด นะครับ เมื่อที่ประชุมมีมติ ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวน25ท่าน นะครับไม่เกิน1 ใน 5 ของ25ขอเชิญท่าน ครับท่านรัฐมนตรีเชิญ เสนอรายชื่อครับ
ครับ กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมนายนิกรจำนงนะครับในฐานะผู้แทนคณะรัฐมนตรีนะครับขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวน5คนดังนี้ครับ 1. นายนิกรจำนงนะครับ 2. นายวุฒิสารตันชัย 3. นายกฤษเอื้อวงศ์ 4.